ประวัติคุณสมพรอมรกล หรือหมอพร คุณสมพร เดิมเป็นพนักงานบริหารสินเชื่อเก้า ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ หรือธกส และยังเป็นคนชอบเล่นกีฬาประเภทวอลเลย์บอล โดยเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของธนาคารอีกด้วย ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีอาการปวดเข่าทั้งสองข้าง จึงจำเป็นต้องหยุดเล่น และเมื่อไปตรวจกับแพทย์ที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ แพทย์ระบุว่าจำเป็นต้องผ่าตัด และด้วยเห็นว่าการผ่าตัดนั้นมีความเสี่ยง หมอพรจึงขอทานยาระงับอาการไปก่อน ในช่วงเวลานี้ หมอพรได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรม และได้พบกับหมอชัยอนันต์ที่จังหวัดตรัง จึงทราบว่าหมอชัยอนันต์ท่านเป็นหมอจัดกระดูก และได้เห็นท่านให้การรักษาแก่ผู้มาปฏิบัติธรรมด้วย จึงได้ลองให้หมอชัยอนันต์รักษาตนเองดู หลังจากนั้นอาการที่เคยเจ็บก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับจนเกือบปกติ โดยไม่ต้องพึ่งยาอีก หมอพรจึงได้ตัดสินใจศึกษาเรียนรู้วิธีการจัดกระดูกและปรับโครงสร้างร่างกาย ศึกษาและฝึกปฏิบัติจนมีความมั่นใจว่าสามารถให้การดูแลรักษาผู้อื่นได้ เมื่อมีคนไข้เพิ่มจำนวนมากขึ้นในการดูแลให้การช่วยเหลือ จึงได้ตัดสินใจครั้งสำคัญ ลาออกจากธนาคารธกส เพื่อมุ่งเข้าสู่การช่วยเหลือดูแลรักษาอย่างเต็มตัว ทั้งบุคคลทั่วไป ผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ณ บ้านธรรมะศรีวิชัย ตลอดจนพระภิกษุสงฆ์และแม่ชี โดยหมอพรยังได้ร่วมเดินทางไปปฏิบัติธรรม และดูแลพระธุดงค์จากศรีลังกาในดินแดนหิมาลัย และประเทศพม่า รวมถึงวัดต่างๆในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเสมอมา